ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทำให้แพร่กระจายเข้ามาสู่เรือนจำ ส่งผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่และผู้ต้องขัง นายอายุธ สินทบพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ จึงได้มีแนวทางการส่งเสริม การปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทะลายโจร เพื่อเป็นการวางแผนเตรียมความพร้อมส่งให้เรือนจำ โดยผนึกกำลังนำองค์ความรู้จากการแพทย์แผนไทย เพื่อสร้างคลังยาฟ้าทะลายโจรขึ้นภายในเรือนจำ ตามนโยบายของท่านสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยแก้ปัญหา และลดภาระการพึ่งพายาแผนปัจจุบัน ในการป้องกัน การรักษา และบรรเทาอาการเจ็บป่วย ในกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการ หรือมีอาการไม่รุนแรงของผู้ต้องขังภายในเรือนจำและประชาชนทั่วไป โดยมีขั้นต่ำ 50 แคปซูลต่อ 1 คน ทัณฑสถานเปิดห้วยโป่ง นำโดยพันตำรวจตรี จตุพร อรุณฤกษ์ถวิล ผู้อำนวยการทัณฑสถานเปิดห้วยโป่ง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญเร่งด่วนนี้ จึงเร่งดำเนินการตามนโยบายของกรมราชทัณฑ์โดยทันที เริ่มจากการเตรียมพื้นที่ในการปลูกฟ้าทะลายโจร ปรับปรุงห้องที่ใช้สำหรับการผลิตและบรรจุแคปซูล ประสานหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันพัฒนา ปรับปรุงการผลิตให้ได้มาตรฐาน ปัจจุบันทัณฑสถานเปิดห้วยโป่งได้มีการผลิตยาฟ้าทะลายโจรสัปดาห์ละ 20,000 เม็ดเพื่อส่งให้แก่กรมราชทัณฑ์ อีกทั้งยังมีฟ้าทะลายโจรเพียงพอในการแจกจ่ายช่วยเหลือชุมชนในพื้นที่ โดยยึดหลักทฤษฎีบันได 9 ขั้น ตามศาสตร์พระราชา เพื่อสร้างความสุขอย่างยั่งยืนในการแบ่งปันคนในสังคม ผ่านทางอสม.และหน่วยงานแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อขอเป็นส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคม ให้รอดพ้นวิกฤตการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานี้ไปด้วยกัน
ทันนะครับ โดยนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะครับ ให้มีการผลิตฟ้าทะลายโจรนะครับ แล้วกำหนดให้เรา 50 เม็ดต่อผู้ต้องขัง1คนนะครับ เพราะฉะนั้นฟ้าทะลายโจรที่เราผลิตเนี่ยครับเราขอมอบให้นะครับ เทศบาลตำบลมาบตาพุดนะครับ ไปแจกจ่ายนะครับ
ผลิตแล้วโอเคมาตรฐานไหมครับ
อันนี้
ทั้งห้องเอาอย่างเงี้ยนะห้องอุปกรณ์นะครับ บุคลากรวัสดุอุปกรณ์ครับแล้วดูของเราเรื่องอุปกรณ์กับวัตถุดิบ
อุปกรณ์โอเคค่ะ
อุปกรณ์โอเคใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับ แล้ว
ถึงจะไม่ทันสมัยแต่ก็ใช้การได้โอเค
โครงการนี้ว่า ผมฟังแล้วปลื้มใจมาก
ก็ ผมว่าโครงการเนี้ยมันมีประโยชน์ชุมชนว่าตอนเนี้ยทางชุมชนต้องการเยอะ เพราะคนในชุมชนตอนเนี้ย มันเอาไม่อยู่แล้วโควิดตอนเนี้ยมันเอาไม่อยู่แล้วมันเริ่มไหลแล้วตอนเนี้ย
ครับ
มันมีแต่เพิ่มมันไม่มีลดอ่ะ
ครับแล้วโครงการที่เราผลิตฟ้าทะลายโจรไม่จากชุมชนมันเป็นไงดีไหม
ผมว่าดีมากเลยฮะโครงการนี้ดีมาก เพราะว่า ฟ้าทลายโจรเนี่ยตอนเนี้ยตามท้องตลาดหาซื้อยากมากตอนเนี้ย แล้วไปเจอของปลอมอีกต่างหาก
ครับ แล้ววันนี้ผมให้ดูรายการผลิตผมโอเคมาตรฐานไหมครับยังไงบ้าง
ก็ถือว่าได้มาตรฐานโอเคแล้วแต่ต้องผ่านสาธารณสุขก่อนฮะ ที่เราจะลงชุมชนนะ
ผมก็เลยให้แพทย์แผนไทยมาวันนี้มาดูนะครับเดี๋ยวรอฟังเขาคอมเมนต์
ใช่ ต้องรอดู
แต่ถ้าเขาผ่านก็ถือว่าโอเค
โอเคเลยฮะโครงการนี้ไปได้สวยแล้ว
ครับ มาแม่ขาย ดูแล้วการผลิตของเราเป็นไงบ้างครับ
วันนี้ได้เป็นตัวแทนของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติเข้ามาดูในเรื่องของมาตรฐานการผลิตนะคะ คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของ GMP ที่ได้มาตรฐานนะคะ แต่ก็คือเบื้องต้นเนี่ยก็คือดูเราผลิตตามภูมิปัญญาที่เรามีอยู่ ก็คือในเรื่องขั้นตอนการผลิตเนี่ยเราถือว่าก็คือเป็นได้มาตรฐานส่วนหนึ่งก็คือถือว่ายาที่เราได้ออกนำมาสู่ชุมชนหรือตามโครงการที่เราได้ทำมาเนี่ยยาของเราก็คืออยู่ในได้มาตรฐานส่วนหนึ่งนะคะ ถืออาจไม่ได้100%แต่ก็ถือว่ายาของเราก็อยู่ในขั้นความปลอดภัยได้ค่ะ